ถามลูกดีกว่าว่าลูกชอบอะไรแล้วเรียนอันนั้นแหละ ไม่ต้องไปบอกว่าเฮ้ยลูกมันลำบากนะลูกลูกมันลำบากนะ
กำลังเดินลงหลุมอยู่ค่ะตอนนี้ค่ะ
จบมามันต้องรับผิดชอบชีวิตคนนะลูก คือไม่ต้องไปบิ้วลูกแบบนี้คุณ เอาเป็นว่าถามว่าคุณชอบที่จะเป็นหมอไหม แล้วบอกเขาว่าอาชีพหมอนั่นคืออาชีพที่ต้องบริการคนไข้ แล้วก็ต้องทำให้เขาหาย เขามีความสุขในการที่จะทำให้คนดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าเขาบอกคำเดียวว่ามีความสุขคุณแม่สนับสนุนไปเลย
อืม
นะฮะ
ค่ะได้ค่ะคุณเคนโดชอบคุณจัง
อะไรนะครับ
ชอบคุณเคนโดจัง
ว้ายอยู่ดีมาบอกรักเขาเขาเขินนะตัว
จริงๆรู้สึกแบบฟังแล้วก็ขับรถไปยิ้มหัวเราะเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้เป็นอย่างนี้
<laughs> <chuckles> โอ๊ยปลื้มใจ <chuckles> คุณคุณ
คือแบบชอบจังเลยอะค่ะคือแบบชอบจนถ้าไม่รู้ว่าจำได้ไหมคือเคยโทรมาถามอยากเห็นหน้าคุณนะคะแล้วคราวนี้ก็เลยเข้าไปดูใน YouTube
ฮะฮะ
ก็เห็นละโอเคที่คุณเคยจัดรายการเจาะใจ
ครับครับ
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงกับตอนนั้นนะนะคะแต่รู้สึกแบบมีความสุขจังเลยอะค่ะได้ฟังคุณเคนโด
<chuckles> โอ้ขอบคุณคุณแม่มากครับ
ตอนนั้น ฟังคุณตอนที่เป็นวันแม่นะคะรู้สึกแบบเออทำไมเสียงเขาเป็นอย่างนี้
ฮะฮะ
เขาเป็นใครเคนโดย่อมาจากอะไร
<laughs>
เคนโดอะไรอย่างนี้ค่ะ
<laughs>
แล้วคราวนี้คือบังเอิญว่าต้องขอบคุณวิทยุของดิฉันมันปรับคลื่นไม่ได้ได้ฟังแต่คลื่นนี้นั่งฟังคุณทุกวัน
นี่เป็นแมตช์นี่เป็นแมตช์บังคับนะครับ ขอบคุณวิทยุดิฉันที่ปรับคลื่นอื่นไม่ได้ ผมจะดีใจดีไหมเนี่ยคุณแม่
ดีใจค่ะแล้วแล้วคือจริงๆแล้วถ้าคุณไม่มีอะไรจริงๆก็ไม่ชอบนะแต่ว่าพอมันฟังไปบางทีเราอยากจะปิดแต่นี่ไม่ปิดดีกว่าฟัง
ฮะ ครับ
ชอบจังเลยนะคะแล้ว
ขอบขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
เออขอบคุณนะคะที่ให้ความสุขกับผู้ฟังด้วยนะคะ
ครับ คุณแม่เล่น Facebook ไหมฮะ
เล่นค่ะ
คุณแม่เข้ามาในแฟนเพจคุณแม่เล่นเข้ามาแฟนเพจมาเจอกันคุยกันหน่อยก็ได้นะครับ
แฮปปี้ค่ะ
พิมพ์ดีเจเทวดาเคนโดนะฮะ เข้ามากดไลค์
เทวดาเคนโด
ใช่ครับเป็นภาษาไทยเลยภาษาไทยครับ
ภาษาอังกฤษ ใช่ค่ะโอเค
แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปแลกเปลี่ยนทัศนคติกัน คือผมชอบคุยกับคนฮะ ผมรู้สึกว่าผมคุยกับคนแล้วผมได้ความรู้เยอะมาก แล้วผมก็เชื่อว่าแนวทางของคุณแม่ในการเลี้ยงลูกจนคุณลูกเนี่ยอยากเรียนหมอเนี่ย โอ้โห คุณแม่ต้องมีเคล็ดลับต่างๆที่ผมมาพูดในรายการได้อีกเยอะเลยอะ
ก็
<chuckles>
อืม
เป็นวิทยาทาน
แชร์ให้คงไหมอะคะ
อะไรนะฮะ
ถ้ามีก็ยินดีค่ะเดี๋ยวจะแชร์ให้
อ่า ไปแชร์ในเฟซได้นะครับ
เออดีเจเทวดาเคนโดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าได้ค่ะเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวจัดไปเมื่อวานนี้ชอบคนที่เขาสี่สิบปีแล้วเขาล้านลาจังเลยค่ะคุณเคนโด
จัดไป คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ ถามก่อน บอกมาซะดีๆ บอกมาซะดีๆ
บอกแล้วมันจะไม่ดีไหมคะ
<laughs> ดีครับ เท่าไหร่ฮะ
นี่มันจะดีเหรอ
เท่าไหร่
น้ำลายไหลเดี๋ยวจะโทษนะคะ
น้ำลายไหล น้ำ <chuckles> ลายไหลย้อย
น้ำลายไหล
<laughs>
คิดถึงตอนผู้หญิงเมื่อวานนี้ที่แกยังล้านลา
แกหลั่นล้า
ฟังหน้าทอง
แกแกมีความสุขกับกาเมสุมิจฉามาก
ดาราค่ะ
เด็ก เด็กรง เด็กรง เพราะว่าฉันยังหลั่นล้าอยู่ทำไมล่ะ I don't care <laughs> I like sex <laughs>
เมื่อวานก็ยังหัวเราะทั้งคนทั้งเขาเลยบอก
ผม
เออก็ไม่พอละคือแบบโอเค
<laughs>
อยากฟังดีกว่าอะไรประมาณนี้
ครับครับ ขอบคุณมากครับที่พูดคุยกันอย่างมีความสุขวันนี้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปแฟนเพจกันนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ลงหลุมจ้า